สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review สนับสนุนโดย Broker Easy Market โบรกเกอร์มาตรฐานระดับโลกภายใต้ 7 หน่วยงานที่กำกับดูแลนะเป็นพันธมิตรอย่างเป็นทางการกับสโมสรลิเวอร์พูลเทรดให้เหมือนแชมเปี้ยนเทรดกับ Easy Market นะครับ เรามาดูราคาทองคำกันนะครับ เมื่อวานนี้นะครับมีการปิดแท่งรายวันเนี่ยนะครับเป็นแท่ง bearish นะครับก็เป็นแท่งแรกในรอบหลาย ๆ วันนะครับ จากที่เคลื่อนที่ขึ้นต่อเนื่องมานะครับประมาณ 4-5 วันนะครับ เมื่อวานมีการปิดเป็น bearish นะครับ ก็เริ่มมีการชะลอตัวลงบ้างนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับถ้าเราดูเนี่ยนะครับมันก็จะราคาก็จะลงมาบริเวณ swap zone ที่ผมบอกเนาะเนี่ยเดิมมันเป็น supply zone นะครับกดดันราคาลงนะครับจนกระทั่ง เมื่อมันเกิดการ break out เมื่อวันพุธนะครับทะลุขึ้นไป มันย่อกลับลงมาก็เป็นการ ทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับดันราคาขึ้นไปนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าในวันศุกร์นะวันศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายนเนี่ยนะครับประมาณครึ่งเดือนของเดือนพฤศจิกาแล้วนะครับ แนวโน้มพฤติกรรมราคาเป็นยังไง ดูในกรอบเวลารายสัปดาห์นะครับ สัปดาห์นี้ก็โดยรวมนะครับเขาก็มีการกลับตัวมาจากช่วงของแนวรับประมาณ 4,000 เนาะขึ้นไปทำ high ที่ประมาณ 4245 นะครับ ปัจจุบันเทรดอยู่ 4180 นะครับ ลักษณะพฤติกรรมราคานะครับ ยังเป็นลักษณะของ bullish อยู่นะครับ ช่วงนี้ US ดอลลาร์อ่อนค่าหลังจากที่เขาเริ่มมีการหยุด US government shutdown ก็สิ่งที่เป็นกังวลนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของข้อมูลทางเศรษฐกิจที่จะประกาศออกมานะครับ ว่าจะเป็นไม่ค่อยดีนะ ซึ่งถ้าข้อมูลเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ การปรับลดดอกเบี้ยนะครับ โอกาสมันก็น้อยนะครับ ตอนนี้ชาร์หรือว่าโอกาสในการที่เฟดเนี่ยจะมีการปรับลดดอกเบี้ยในวันที่ 11 ธันวาคม 2568 เนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 45%นะครับ โอกาสคงไว้เนี่ยประมาณ 55%ครับ ซึ่งปรับลดลงจากมากนะครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับ 3.5 ถึง 3.75%อยู่ประมาณ 63.4 นะครับ ปีช่วงสัปดาห์นี้ครับ ปรับลดลงมาครับ ก็โอกาสพอ US อ่อนค่านะครับ ราคาทองคำก็ปรับตัวสูงขึ้นนะฮะ รายวันนะครับเมื่อวานปิดเป็น bearish อย่างที่บอกนะครับ แต่ว่าปิดเหนือเนี่ยประมาณ 4160 แนวต้านเดิมเนาะก็วันนี้นะครับถ้าดูแบบ คร่าวๆนะครับ 416 ก็จะเป็นช่วงของโซนแนวรับอยู่นะครับ ถ้าราคายังอยู่เหนือโซนนั้นนะครับ ก็ยังมีโอกาสปรับขึ้นไปนะครับ ทดสอบตัว Daily Band นะครับ ซึ่งปรับลดลงมาอยู่ในระดับราคาประมาณ 4334 นะครับ บริเวณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น Daily Upper Band นะครับ Middle Band นะครับ หรือว่า EMA SMA 20 ปัจจุบันอยู่ที่ 400 นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้จะรับลึกลงมาเนาะ in case ที่ว่าถ้าราคาลงจะพัดจะผูลงมาเนี่ยโซนประมาณ 4,070 เนี่ยก็โซนดันราคาขึ้นไปอีกนะครับ ก็ในกรอบเวลาใหญ่นะครับ มีแนวรับให้นะครับ ทีนี้ในกรอบเวลาราย 4 ชั่วโมงนะครับ ก่อนไปดูโครงสร้างราคาราย 4 ชั่วโมงนะครับ ท่านที่สนใจรับแผนการเทรดก่อนใครนะครับ อย่าลืมสแกน QR code นะครับบริเวณซ้ายล่างของหน้าจอนะครับ ทักมาสอบถามกันได้ กรอบเวลา 4H นะครับ โครงสร้างใหญ่เนี่ยมันจะเป็นหลักของการลงนะครับ แล้วก็ มีการสะสมภายใต้กรอบตัวนี้นะครับ แต่ว่าโครงสร้างกรอบ channel เนี่ยยังอยู่โซนบนอยู่นะครับ อยู่ในโซนบน เพราะฉะนั้นมีโอกาสเคลื่อนตัวอย่างน้อยๆเนี่ยครับมีโอกาสผมมองนะเคลื่อนตัวเป็นลักษณะคล้ายๆกับสามเหลี่ยม ascending triangle ก็คือสามเหลี่ยมที่มีฐานยกลงเนาะผมดูแล้วเนี่ยโอกาสจะลงตอนนี้ยากมากๆนะครับ มีแต่จะดันราคาขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นโครงสร้างราคาในวันนี้นะครับ โดยที่มีแนวต้านนะครับ แนวต้าน channel ก็คือจุดที่เขามีการมาเมื่อวานเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ 4245 โดยประมาณเนาะ BB นะครับ แนวรับกรอบ 4H 4160 ก็เป็นแนวเดียวกับที่บอกเมื่อวานนะว่าในภาพใหญ่ๆ ภาพกว้างๆเนี่ยนะครับ ในกรอบรายวันเนี่ยราคาก็เทรดอยู่เหนือ 4160 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า ในเนี่ยนะครับในอีก ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับ หรือว่าแท่งถัดไปเนาะลดลงมาโซน 4160 ยังเป็นโซนที่สีส้มเนี่ยนะครับยังเป็นโซน นะครับเส้น EMA นะครับ EMA 20 ก็อยู่ตรงนั้นพอดี สร้างพฤติกรรมราคาเนาะก็ในกรอบ 4S เนี่ยไม่ชัดนะครับ แต่ว่า 2S หรือว่า 1S ที่ผมไลฟ์ไปเมื่อวานนะครับ ผมบอกแล้วว่ามันมีโครงสร้างของ bearish divergence ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสปรับลดลงมาก็มีการปรับลดจาก high เมื่อวานเนาะช่วง 4245 เนี่ยลงไปถึง low เนี่ยประมาณสัก100เหรียญเลยนะครับ ก็ทุกวันนี้นะครับราคาทองคำวิ่งกระฉูดมากครับวันละ100เหรียญนี่เป็นแบบธรรมดามากนะฮะ กรอบชั่วโมงกรอบ2ชั่วโมงดูโครงสร้างก่อน ก็ตอนนี้กลับมานะครับอยู่ใต้ middle band แล้วก็เขาจะมีวันนี้ ที่ 4189 4190 ตรงนี้ด้วย จุดนี้ก็ จริงๆนะครับกรอบ2 H นี่เทรดยากนะเพราะว่าราคาเนี่ยถ้าเราดูจริงๆนะมันสามารถวิ่งในขณะนี้ นะฮะวิ่งนี้ก็ได้นะว่าถ้าเขาลงเนี่ยนะครับ สมมุติว่าติดแนว pivot ประมาณ 4180โทษนะครับ 4189 แถวๆนี้เนาะมันอาจจะลงมา พักบริเวณนี้นะครับ ไต่ขึ้นไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมองยากเลยนะครับ 2S เนี่ย ราคามันมาพักตัวอยู่บริเวณจุดที่เป็นเขาเรียกว่าจุดวัดใจพอดีด้วยเนาะขึ้นได้ลงได้พอดี แต่ว่ามีจุดหนึ่งนะที่อาจจะต้องพิจารณาเป็นลักษณะของการ swing trade เนี่ยจะเป็นแนวบริเวณนี้นะครับ 4202 โซนเรียกว่าโซน 4,200 มากกว่านะครับเรียกว่าเป็น 4,200 แล้วกันนะครับ เพราะว่าจุดนี้นะครับมันจะมีการ drop ลงของราคาเนาะเมื่อตอน แท่งตี 1ถึงตี 3นะจุดนั้นเนี่ยมีการ drop ลงของราคา จากบริเวณนี้นะครับลงมาถึง low เนี่ย55เหรียญเพราะฉะนั้นเนี่ย ระหว่างวันนี้นะ จับตามองนะครับโซน 4,202 นะครับ 4202 นะจุดที่น่าสนใจเลยนะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นขออนุญาตนะครับมันอาจจะเป็นสวิงนะครับหรือว่าการทุบราคาลงที่ มี short line นะครับจาก 4,200 ลงมาทดสอบเส้น speed line ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุตินะครับขึ้นไป 4,202 แล้วมีการ drop ลงมาแค่ test เส้น speed line เนี่ยประมาณก็ 40 เหรียญ อันนี้เป็นโอกาสหนึ่งนะที่ผมมองนะน่าสนใจที่จะทำการ short นะครับเป็นแนวแรก อาจจะดูเสี่ยงสูงนิดนึงนะครับ แต่ว่าซื้อความน่าจะเป็นของการ drop ลงของราคาช่วงนี้นะครับ 4202 ส่วนในกรณีนะครับ in case ที่ว่าราคานะมันปรับขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ต้องไปลุ้นโครงสร้าง bearish divergence อีกครั้งนึงเนาะที่ประมาณกรอบแนวต้านประมาณนี้เนาะเช่น 4251 นะหรือว่า 4263 ตัวเนี้ยนะครับ มันอาจจะเกิดเป็นโครงสร้าง T ได้ก็1นะครับ 2 แบบนี้นะครับ 3 พอเกิด T ได้แล้วโอกาสปรับตัวลดลงในระยะต่อไปเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าเราต้องดูนะว่ามันเกิด T ได้จริงๆ ตอนนี้มันแค่ มี1สวิงขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ยังไม่ได้มีความชัดเจนมาก อะไรขนาดนั้นนะครับ อย่าลืมไปหาความเสี่ยงให้ดีนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะครับโบรกเกอร์ Easy Market นะครับ เทรดอย่างมั่นใจเทรดไปกับ Easy Market เทรดสินทรัพย์ต่างๆได้ทั่วโลกนะครับ ทองคำคริปโตเคอเรนซีดัชนี คู่เงิน แล้วก็พลังงาน เทรดภายใต้ 7 หน่วยงานที่กำกับดูแลนะครับ เช่น FCA ของอังกฤษ แล้วก็ ASIC ของออสเตรเลีย รวมถึง 5 หน่วยงานระดับโลก เทรดสินทรัพย์นะครับดัชนีต่างๆทั่วโลก S&P 500 S&P 500 NASDAQ DAX FTSE ใช้ได้ถึง 1 ต่อ 1,000 ขอให้โชคดีมีกำไรการเทรดสวัสดีครับ